สวัสดีครับวันนี้ครับก็พามาดูนะฮะเป็น M6 นะครับผมพาอัปเดตงานกันหน่อยนะฮะวันนี้ก็สีหัวนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ดูเงาสวยงามเลยนะครับผมกระจกหน้าที่แตกเราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีคู่แฝดอีกหนึ่งคันนะฮะตอนนี้ทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มงานหัวกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอีกคันหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะพาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างนี่ก็โอ้โห สวยงามนะฮะ เฉพาะกันชนนี่โดนไป <laughs> 6-7 พันนะครับผมแพงมากนะครับอะไร627นี่ครับผมหัวเงามากนะครับ แล้วก็กระบะนี่เราจะขึ้นกระบะอันนี้ขึ้นแผ่นข้างเป็นทรง3มิตรนะฮะ4แผ่นแล้วก็2เสาท้ายนะครับผม2ฝั่งนะฮะ ขึ้นใหม่นะครับผมมันก็จะดูเรียบเนียนสวยประมาณนี้นะครับผม นี่ครับประมาณนี้ฮะ ก็สวยงามนะครับผมตอนนี้ช่างก็กำลัง เก็บโป๊สีกระบะนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ว่าจะลงสี ขาวล้วนนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝาท้ายก็ขึ้นใหม่นะครับผม ก็จะเป็นทรงคล้ายๆ3มิตรอย่างเงี้ยฮะ ดูสวยงามนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูช่างเพิ่งขัดไปนะครับอันนี้ นี่ครับ ก็เตรียมพ่นสีขาวแล้วนะฮะพรุ่งนี้ ดูสวยงามนะครับผม รถคันนี้สวยมากนะเดี๋ยว วันรับรถเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง627นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง260แรงนะครับผม นี่ตัวนี้ฮะ PNC นะครับตัวแท้เลยนะ กับแผ่นข้าง3มิตรสวยๆ ประมาณนี้แล้วก็ จะมี ทำสีหัวนะแล้วก็ภายในเก็บภายในให้ลูกค้านะครับผม ดูสวยงามนะครับ โอเควันนี้ก็พามาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวโดยรวมตอนนี้ก็ดูสวยงามนะฮะเสร็จออกมาแล้วน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปนะครับผมวันนี้ก็พามาอัปเดตกัน นะฮะว่าไปถึงไหนแล้วนะครับคันนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ